พระเอกเบอร์หนึ่งโป๊ปธนวัฒน์นำทัพแจกความสุขให้แฟนๆช่อง
Wow.
หนุ่มโป๊ปหล่อโอปป้ามาในชุดเขียวนมหน้า
คอนเซปต์เนี้ยคือ New Energy Lifestyle ของ
คนรุ่นใหม่ค่ะ
รุ่นใหม่ใช่ไหม <laughs> ปีนี้ก็ได้มาถ่ายปฏิทินอีกทีหนึ่งครับ กับน้องๆ ตื่นเต้นครับ ปกติจะไม่ค่อยได้เจอรุ่นน้องที่แบบว่าสวยๆ เท่าไหร่เลย
เป็นปีแรกที่ถ่ายได้ถ่ายปฏิทินอะไรดีใจมากได้ถ่ายกับเขา ก็ตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พี่ๆทุกคนน่ารักหมดเลยค่ะ ก็คือดีใจค่ะ เคยเจอพี่โป๊ปตอนเด็ก
<laughs> เอารูปให้เขาดูด้วย เออ
สดใสค่ะ เป็นสไตล์ใหม่สำหรับหลิงใช่เพราะปกติหลิงไม่ค่อยใส่ชมพูแล้วก็
ใส่ใหม่
ปกติเขาจะใส่แบบ
แบบ
ใส่แบบ
เรียบๆสี
สี
สีอะไร
สีขาวสีดำ
ขาว
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย วันนี้เขาก็มาใน่ลุคสีชมพูหวานๆเป็นเดรสจะเป็นลุคที่คนอื่นก็จะไม่
ใช
สีเดียวกัน
ค่อยได้เห็นเลยใช่ค่ะ
วันนี้ก็มาด้วย energy แบบสดใสสดชื่น รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าใครได้เห็นรูปเนี่ยก็ต้องยิ้มตามพวกเราห้าคนแน่นอน
ใช่ เพราะว่าอารมณ์เดียวกันหมดเลย เพราะถ้าใครไม่ยิ้มไม่ผ่านนะครับเมื่อกี้ <laughs> พอยิ้มออกมาทั้งหมดก็จะดูแบบมูดของภาพนี้แบบดีจัง
ถ้าใครที่อยากได้ปฏิทินนะคะ มารอรุ้นรับในรายการต่างๆในช่อง สาม ได้นะคะ